อย่างที่บอกครับคุณทวีสอดส่องวันนี้เนี่ยไม่ได้อยู่ที่กระทรวงนะครับตามรายงานไปราชการที่จังหวัดยะลาครับซึ่งนะก่อนหน้านี้เนี่ยทางคุณทวีเคยพูดเอาไว้ว่า เมื่อสัปดาห์ที่แล้วบอกว่าไอ้หนังสือรายชื่อว่าจะมีชื่อคุณทักษิณไหมเนี่ยคาดว่าวันนี้12 กุมภาพันธ์อาจจะเห็นรายชื่อ ปรากฏว่าวันนี้ครับผู้สื่อข่าวก็พยายามจะไปถามคุณทวีปรากฏว่าไม่ตอบคำถามใดๆเลยครับ
นี่วันที่ 12 กุมภาเนี่ยท่านได้รับรายงานเกี่ยวกับ ใบรายชื่อเสนอพักโทษของอดีตนายกทักษิณหรือยังครับ
คือเพิ่นวันนี้มาทำงานที่นี่นะฮะเดี๋ยวไงวันพรุ่งนี้ คงจะตอบคำถามนะครับ โอเค
เกณฑ์การพักโทษที่เป็นไปได้เนี่ยมันจะต้องดำเนินการยังไงครับท่านครับ
อ๋อมันเป็นมีระเบียบตามปกติอยู่แล้วเดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวขอวันพรุ่งนี้จะไปดูพอกลับไปเดี๋ยวไปดูนะ
อ๋อตัวอยู่ยะลาเลยตอบไม่ได้
เดี๋ยวขอกลับไปดูพรุ่งนี้ก่อน
ต้องกลับไปดูก่อน
อืม
โอ้โหอย่างนี้ลูกน้องท่านไม่ได้ส่งข้อมูลมาให้ท่านดูเลยนะต้องกลับกรุงเทพก่อนนะฮะนี่ท่าทีพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมครับถูกนักข่าวที่จังหวัดยะลาถามเรื่องคุณทักษิณปรากฏอย่างที่เราได้ยินไปฮะไม่ตอบเลยบอกรอพรุ่งนี้ก่อนรอกลับไปดูก่อน นะแม้ว่าเมื่อศุกร์ที่ผ่านมาพันตำรวจเอกทวีนั่นแหละเป็นคนบอกเองว่าเดี๋ยว 12 กุมภาพันธ์น่าจะได้รับเอกสารรายชื่อคนที่ได้รับเสนอพักโทษประจำเดือนกุมภาพันธ์แต่วันนี้อย่างที่เห็นครับเจ้าตัวเลี่ยงไม่ตอบคำถามบอกขอกลับกรุงเทพไปดูรายละเอียดก่อนถึงจะให้ข้อมูลได้ ขณะเดียวกันครับวันนี้คนที่มารับหนังสือแทนรัฐมนตรีเนี่ยก็คือที่ปรึกษารัฐมนตรีคุณสมบูรณ์ม่วงกล่ำ และจะเป็นตัวแทนไปรับหนังสือจากคปท.ก็แบ่งรับแบ่งสู้ครับบอกว่าวันนี้เนี่ยยังพูดอะไรมากไม่ได้เพราะเป็นการให้สิทธิ์ทุกคนจะรู้ว่าเมื่อครบกำหนด6 เดือนหากได้รับสิทธิ์พักโทษก็จะได้รับการพักโทษ ส่วนเมื่อถามว่ารายชื่อพักโทษตอนนี้อยู่ในขั้นตอนใด ได้รับคำตอบว่าอยู่ในขั้นตอนของการจะเสนอไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม อย่างนี้แปลว่าอะไรแปลว่ารายชื่อมีแล้วนี่ถูกไหมฮะก็เตรียมจะเสนอให้รัฐมนตรีทราบ
อืม
พอถามว่าการครบกำหนดพักโทษเอ๊ะถ้าเกิดมันตรงกับวันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ยจะยังไง เพราะวันที่18เนี่ยมันจะตรงกับวันอาทิตย์ นะคุณสมบูรณ์บอกว่าต้องปล่อยตัวผู้ต้องขังตามสิทธิ์ที่เขาได้รับ
อืม
หลังเที่ยงคืนวันที่จะได้พักโทษ
อ๋อก็ต้องปล่อยเลยคือ
ก็แปลว่าอะไรคืนวันเสาร์
อืม
พอกลางคืน5 ทุ่มกว่าปุ๊บเที่ยงคืนปึ้ง
อืม
เข้าวันอาทิตย์
อ่า
18ก็ต้องปล่อยฮะ
ต่อให้เป็นวันหยุดก็ตาม
เพราะราชทัณฑ์ไม่มีสิทธิ์จะเอาตัวผู้ต้องขังอยู่ต่อได้ หรือหากจะอยู่ต่อก็เป็นการอาลุ้มอล่วยกันว่าพรุ่งนี้ค่อยออกแล้วกันนะอะไรอย่างเนี้ย
อืม
อาจจะเพื่อความสะดวกของสถานที่หรือทางเจ้าหน้าที่ต่างๆเป็นการเหมือนคล้ายๆขอความร่วมมืออาลุ้มอล่วยกัน ซึ่งยังตอบไม่ได้ ว่าเที่ยงคืนของวันพักโทษของผู้ต้องขังเขาจะได้ออกเลยหรือไม่อยู่ที่ข้อเท็จจริงของแต่ละราย ก็หมายความว่าก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนว่าถ้าเขาเกิดเขาอยากออกเลยก็ต้องให้เขาออก
อืม อืม
ท่านก็ตอบลักษณะแบบนี้ ส่วนเรื่องการอายัดตัวในทักษิณจากคดีมาตรา 112 สรุปจะมีขึ้นไหมคุณสมบูรณ์เนี่ยบอกว่านะครับเรื่องนี้อยู่ในอำนาจของพนักงานอัยการที่จะต้องพิจารณาร่วมกับกรมราชทัณฑ์ส่วนจะอายัดตัวหรือเปล่าอยู่ที่พนักงานอัยการ ทั้งนี้ฮะ ขออภัยเมื่อกี้ผมเลยไปนิดนึงยังมีอีกนะครับพรุ่งนี้ประชุมครม.พันตำรวจเอกทวีเนี่ย นะก็เชื่อว่าคงจะต้องถูกสัมภาษณ์ในวันพรุ่งนี้ถูกสอบถามในเรื่องนี้ ซึ่งทางคุณสมบูรณ์ก็บอกว่าแม้กรมราชทัณฑ์จะเสนอมาแล้วก็ต้องมีขั้นตอนผ่านรองปลัดกระทรวงขึ้นมายังปลัดกระทรวงแล้วส่งต่อรัฐมนตรี ทางที่ปรึกษาก็เลยบอกว่ารอสัมภาษณ์รัฐมนตรีก็คือพันตำรวจเอกทวีในวันพรุ่งนี้อีกทีหนึ่ง
ให้นักข่าวไปถามท่านทวีเองเลยพรุ่งนี้
ใช่ครับอีกเรื่องที่คนอยากรู้นะฮะ ว่าเอ๊ะสมมติ คุณทักษิณได้พักโทษ และถ้าได้พักโทษ จะต้องติดกำไล EM ไหมเพราะก่อนหน้านี้มีคนบอกว่าแม้แต่กำไล
อืม
EM ก็ไม่ต้องติด วันนี้คุณสมบูรณ์ให้ความชัดเจนครับ บอกตามมติคณะอนุกรรมการเมื่อปี 63 คนเจ็บป่วยหรืออายุ 70 ปีขึ้นไปไม่ต้องสวมหรือติดกำไล EM ฮะ
โอ้โหคุณทักษิณเกินแล้วนี่
ก็แปลว่าวันนี้ท่านที่ปรึกษา
อ๋อ
confirm ให้เรา
ครับ
ว่าถ้าได้พักโทษไม่ต้องติดกำไล
อืม
อีกทั้งในกระบวนการการพักโทษคณะอนุกรรมการจะไม่ได้มีการระบุว่าต้องทำอะไรเพราะกรมราชทัณฑ์มีระเบียบที่กำหนดเอาไว้อย่างชัดเจนอยู่แล้วและกรมคุมประพฤติก็ต้องไปปฏิบัติตามระเบียบนั้น คุณสมบูรณ์กล่าวปิดท้ายด้วยนะครับว่ากระทรวงยุติธรรมไม่สามารถให้สัมภาษณ์ว่านายทักษิณจะได้รับการพักโทษหรือไม่เพราะต้องรักษาสิทธิ์ของผู้ต้องขังแต่ละคนจึงต้องสงวนสิทธิ์จะไม่เอ่ยรายชื่อบุคคลใดๆย้ำเอาไว้แบบนี้
อืมนี่นะฮะ
คือถ้าไม่ตอบคำถามอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยก็แปลว่า
ให้รอดูเองเลย
และเผลอๆคืนวันเสาร์นักข่าวต้องไปเฝ้าโรงพยาบาลตำรวจ
เออ ครับ เพราะว่าบอกไม่จำเป็นต้องแถลงนี่
ครับ
ต่อให้มีชื่อมาถึงก็ปกติเขาก็ไม่ได้บอกรายชื่อกันอยู่แล้วเป็นการคุ้มครองสิทธิ์ให้เขา
ญาติเขาจะรู้เอง
นี่คือกรณีคุณทักษิณนะฮะ